สวัสดีครับพี่น้องว่าชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ กับบ่าวปังนะครับ วันนี้ เนี่ย ปลา วันที่สองนะครับ อืม อันนี้ก็เตรียมการเอาเครื่องในออกนะครับ ทำปลาแดดเดียว เดี๋ยวค่อยย่างหอมๆ แล้วก็กินกับข้าวหรือกินกับอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวปังไปเอามะละกอแล้วก็อะไรมา แล้วก็เหลือกินส้มตำก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อื้อหือ คือปลาตึงที่ได้มานะฮะ เนี่ยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยนะครับ มนก็จะเอาไปย่างนะครับ คนก่อไฟยังไม่ติดเลย นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังย่างนะฮะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมันมากเลย ดูดิ แช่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 เลย เขาเรียกว่าปลาตึงภูเขานะครับ ปลาแบบสะอาดมากๆ ที่สุด ที่สุดในสามโลกเลยครับ อ่า ดีไหมหมดวะ ไม่ไม่ไม่มันแห้งแล้วครับ อ๋อ เนี่ย ไม่มันช้ำ อร่อยมันมากครับ กินกับหมากตำบักหุ่ง อร่อย ไม่รู้ว่าจะได้ปลา ไม่งั้นนะ มนจะเอาข้าวเหนียวมาเลยวันนี้ อันนี้ในช่วยปังเมื่อก็ทาง ใส่ในตองไว้ตอง ใส่ในใน เอานอนอยู่ตรงใน ในวันที่สอง วันที่สาม อะไรกูว่านะฮะ หลักเนี้ย หลักตาไข่ไว้ เพราะว่ามันไม่ มันไม่มีเจ้าของเนาะ มันไม่ใช่ปลาเลี้ยง เป็นปลาธรรมชาติ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอไปกินกันนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง นี่คือส้มตำนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือส้มตำเนี่ย อ่ะ เอา กำไก่กิน แล้วก็ปลาย่างนะครับ ตอนนี้มนก็จะให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนิดนึง วันเดียว วันวันนี้จะมีทำ มีมีความรู้นิดหน่อยนะ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาคงมาโค เนี่ย หูปลาเดี๋ยวเราเฮงๆ แล้วก็ท้องปลา
ไม่ นี่ ไม่ขอบคุณ
นี่นะครับ มาค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง มา เออ มาสู้ มากินหูปลานำกัน
ทางไหลกลมนี่เหรอ
นี่นี่ปังปังเนี่ยก็มันมันเนี่ยพี่น้องมากินกันครับ นี่ครับเยอะมาเยอะมา เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าตั้งทางกำ
จะตีลงอ่ะ
อย่างนั้น เดี๋ยวหันกันนั่น
อยู่อินเนาะ
ใช่ป่ะอีหันของหันนั่น มันไปกินที่อีหันของให้ด้วย มามาครับพี่น้อง เอ็มันน่ากินอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรส้มตำนั่นแหละเอ๊ะไม่ใช่น่ากินขอโทษขอโทษ ถ้าตัวปลาร้าตัวเป็นๆเลยนะ
ทั้งวันนั้น
อืม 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 ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูหน่อยเมื่อเป็นก็จำมาก่อหู มันชุดมันหัวหันหน้ากลับมาอีก เดี๋ยวหนูฉันได้บานให้กินชุดนั่งไหนบ้าง ส้มตำข้าวจานนะฮะ
อืมจังเนาะ ไม่ไหว
จานส้มตำครับ อืม มาเกี่ยวช่าง ลูกเขียวกัน ระหว่างมันอยู่กองมันจำจำในในเมืองหันก็ได้ให้หันในบ้านก็นึง ก็หมด ขาตั้งกล้องเอามาเลย มันหลวมอ่ะ แป๊บนึงครับพี่น้อง ปีมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ ปัดถึงทำเนี่ยเพราะมันมองไม่เห็นข้างล่างไม่ได้มีโตกินข้าวนะ บางคนเขาบอกเอ้ยทำไมต้องกินต้องพูด ไม่อยากพูดเนาะเพราะว่า ถ้าไม่พูดพี่น้องก็จะไม่รู้ว่ารสชาติปลาเป็นยังไง รสชาติปลาก็เหมือนปลาแต่ว่ามันอร่อยกับปลาทั่วไป น่าเผ็ดมาก ดูดิมันน่ะ ก็
พี่มัน
ก็อ่ะ เนาะ
จะว่าพี่มันนะ
บอกเลยก่อนว่าพี่มัน
มันชื่อเมื่อมันไปบ้างอ่ะ
ก็มันมันก็ผิดแบบ
มันชื่อก็มามันปลายนะหรอ
อืม
อ๋อ
น้ำหนาวแล้วกลับไปทาง คันที่ โอเคครับพี่น้องเนาะวันจะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปปลาตึงขอยาส้มตำแซ่บๆของมูนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมครับ
ผมครับ